สวัสดีจ้าทุกคน เปรี้ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนไปใส่ทุกคนเบิ่งนะคะมื้อเช้ามีคนมาเอาดอกไม้เปรี้ยวนะคะ <laughs> ทุกคนมื้อเช้ามีเด็กน้อยนะคะ มาอยู่มุมนั่นแหละค่ะ มาเอาดอกไม้บ้านเปรี้ยวนะคะ มุมตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะคะเนี่ย <laughs> มาเอาดอกไม้ มาลักตอดเอาดอกไม้แล้วบัดนี้ เปรี้ยวว่าสิเดินออกมาบอกเขาบัดนี้บ่ได้เดินออกมานะคะ ดอกไม้อันนี้เขาจะเอานิยมไปเฮ็ดมงกุฎนะแม่ค่ะทุกคน ทุกคนเบิ่งสตรอเบอรี่ป่าเวลาแดดออกแล้วแบบ เขาหอมมากๆเลยนะคะกลิ่นเขาหอมฟุ้ง เก็บสตรอเบอรี่ป่าไปฝากย่านะคะ จะไปกินมิดส้มมาบ้านย่า มิดส้มมาคือเทศกาลเฉลิมฉลองฤดูร้อนนะคะ สตรอเบอรี่ป่านะคะ เวลาแดดออกสิเนาะสตรอเบอรี่ ส่งกลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะทุกคน ดกดกขนาดเพิ่งเก็บไปเด้น่ะเต็มไปหมดเลย นะหน่วยนี่ใหญ่คัก นกอยู่หังอยู่ตรงนี้เขาก็ได้กินเรื่อยแล้ว นะคะ หังนก นี่จ้า สตรอเบอรี่ป่านะคะ เบิ่งลูกนี้ คนกินแน่นกกินแน่ แบ่งกันกินค่ะ <laughs> ลูกกระปูไว้ ยิ่งเก็บยิ่งเยอะยิ่งแตกค่ะทุกคนนะ มองใด ที่ว่าแดดถึงเขาก็จะสวยแน่ อุ้ยถือว่าใหญ่นะคะ ลูกนี่ นะ อ่อนซ้อนคักโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งนะทุกคน ลูกใหญ่คักโอ้ยสตรอเบอรี่ป่า ลูกใหญ่เกือบซ้ำนิ้วก้อย ลูกน้อยๆนี่ค่ะ ปกติแล้วสตรอเบอรี่ป่าเขาจะลูกปกติเขาจะลูกประมาณเนี้ยนะคะ ทุกคนเห็นบ่เนี่ยลูกเขาจะน้อยๆแบบนี้ อันนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ เห็นบ่อุ้ย <laughs> เหีย ไปใส่ละ นี่ เก็บไปฝากยาป่ะอันนี้แห้งหลายคักดกคักนะ ลูกปกติเขาจะลูกน้อยๆซ้ำนี่เองอะค่ะ เขาบ่ได้ลูกใหญ่ แต่เขาเอามาปลูกอยู่บ้าน เขาได้น้ำแน่เขาก็มีเปรี้ยวบ่ค่อยให้ปุ๋ยค่ะ เพราะว่า เปรี้ยวพยายามให้มันแบบว่าธรรมชาติที่สุดนะแม่ค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะลูกใหญ่คัก พูนน่ะ เบิ่งนะหนามดอกกุหลาบต้องระวังนะคะ เวลาไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปต้องพยายามใส่ถุงมือเพราะว่า เวลาหนามทิ่มเล็บเจ็บเจ็บ นิ้วชี้เนี่ยค่ะโดนหนามทิ่มเข้าไปในซอกเล็บ บ่แม่นว่าโอ้ยคือใส่ถุงมือตลอด <laughs> เจ็บนะแม่คะเพราะว่านิ้วมือเปียวต้องทำมาหากินนะคะ โดนน้ำมันโดนเอียงเข้าไปเชื้อโรคเขา เข้าไป บ่ประมาทนะคะเนาะ ทำอะไรไม่ประมาท อุ้ย นี่แหละค่ะทุกคน เบิ่งนะคะ เบิ่งลูกอันนี้กำลังขึ้น ผลไม้รากไม้เพียว คนอื่นเขาไปมิดซุมมากันตั้งแต่เช้าแล้วเพียวก็อยู่บ้าน เห็นไหมทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ต้นฮาลอน ต้นราสเบอร์รี่ ทิ่มแขนบ่เห็นหู อเมริกันบลูเบอร์รี่ของเปียว มีลูกบ่กี่ลูกเองปีนี้บ่ค่อยดกเพราะเปียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เก็บสตรอเบอรี่ป่าไปฝากแม่ย่า นี่แหละค่ะ ปลูกสตรอเบอรี่อันนี้บ่ขึ้นก็เลย สตรอเบอรี่ป่านี่แหละค่ะ <laughs> อันเทศกาลมิดซมมานี่เฉลิมฉลองฤดูร้อนเขาก็จะพากันกินมันฝรั่งต้มปลาแซลมอน แล้วก็ปลาลาดปลาสดปลาดองเขานะคะ แล้วก็จะกินพวกสตรอเบอรี่เพราะว่าสตรอเบอรี่ไม่ออกเนาะสตรอเบอรี่สวีเดนนี่จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ว่า มีขนาดลูกจะน้อยๆนะคะแต่ก็จะหอมหวานความพิเศษของเขาคืออยู่ความหอมหวานเนาะค่ะเนาะ จะมีกลิ่นหอมแบบพิเศษแน่แต่ว่าลูกจะน้อยนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะคือความพิเศษของสตรอเบอรี่ สวีเดนเนาะค่ะ ตัวเคยสั่งจากประเทศอื่นมากินแต่ว่าเคยกินนะคะเคยซื้อมากินแต่ว่า มันก็บ่แซ่บคือจั่งสตรอเบอรี่สวีเดนนะคะ เขาจะมีความหอมพิเศษคือจั่งสตรอเบอรี่ป่านี่แหละค่ะสตรอเบอรี่ป่าก็หอม หอมยิ่งแดดออกสิกลิ่นหอมเขาฟุ้งเลยนะคะ นกกินจนอิ่มแล้วค่ะเบิ่ง นกหางนกอยู่นี่ค่ะกินจนอิ่มแล้ว อยู่ใกล้หม่องนี้หลาย เพื่อกระปุกไว้นี่แหละค่ะ ก็ไปทำงานกลับมา นกกินแน่มัน แมลงกินแน่ก็เหลือเขาก็เก็บนะคะนี่ค่ะ ปลูกไว้กินเอง บ่ค่อยใส่ปุ๋ย เพราะว่าเปรี้ยวสิใส่ปุ๋ยขี้งัวเทื่อเดียวตอนช่วงอันฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงจั่งซี้นะคะ ส่ำนั้นแล้วเปรี้ยวก็บ่ใส่อีกเลย แล้วก็ให้เอาใบไม้มาทิ้งลงหมักหมมของใบไม้จั่งซี้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยพวกนั้นล่ะค่ะ เปรี้ยวใส่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้งัวนี่เปรี้ยวใส่เทื่อเดียวมั้ง ปีละเทื่อเปรี้ยวใส่ เพราะว่ามันสิเค็มเกินนะแม่ค่ะ คนเบิ่งพุ้นน่ะ หน่วยน้อยๆ แต่ว่าหอมดีดี แล้วปลูกไว้ให้หลานเก็บค่ะ หลานบ่มาเลย ทั้งหลานอยู่ หลานสาวกับหลานชายบ่มาเลยค่ะ ก็เลยเก็บเองนี่แหละ ปกติน้องสาวแฟนสิพาลูกมานะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีสุดท้ายบ่มาอีกเลยค่ะ แม่ย่าลาวก็เลยเหงาจั่งซี้นะคะทุกคน ผู้เปรี้ยวก็เลยให้แฟนเปรี้ยวโทรไปหาแม่ โทรไปหาแม่ดูหาเพิ่นต้องการอิหยัง ต้องบอกเอานะคะ เพราะว่าคนอยู่นี่เขาอยู่ไผอยู่มันคักโพด จนกลายเป็นแบบ ยิ่งมีครอบครัวนะคะ จะเป็นบางครอบครัวนะคะ เขาก็จะมาไปมาหาสู่พ่อแม่จั่งซี้นะ บางครอบครัวก็บ่ค่อยไปหาสู่จั่งซี้นะคะ ติดงานแน่ มีครอบครัวก็ต้องไปทางครอบครัว สามีหรือเมียไปจั่งซี้นะคะทุกคน ก็คือเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ บ่ได้กลับปีใหม่ บ่ได้กลับสงกรานต์จากเขาจักเทื่อ ก็แค่โทรศัพท์หาแม่แล้วก็ส่งข้อความหาเอา ซื้อกับข้าวกับน้ำอีหยังบ่แซ่บๆ ก็ซื้อให้แม่กิน เปรี้ยวก็เฮ็ดซั่นล่ะ เนี่ย เก็บสตรอเบอรี่ป่าน้อยไปให้ย่านะคะ เทศกาลเฉลิมฉลองฤดูร้อนนะคะ หอมห่วยๆ ดีแท้ อุ้ย คนเบิ่ง ว้าว ตื่นเต้น ลูกใหญ่มาก โอ้ย ร่วงเลย เฮ้ย เบิ่งทุกคนเบิ่ง หน่วยใหญ่ค่ะ มันอยู่ในซอกหลืบเลยไหมคะ ไม้หนีบ <laughs> เดี๋ยวเอาดอกไม้มาปะปลูกไว้ มันก็เลยหก เดี๋ยวใส่ต้องเอาดอกไม้อันนี้วะ ดอกไม้อันนี้ได้มาจากย่านะคะ เปียวก็เลยมาปลูกไว้ นี่แหละค่ะทุกคน ส่ำนี้ย่าลาวก็ดีใจแล้ว คิดฮอดลาว เก็บนั่นเก็บนี่ไปให้ลาว เอาหยังเนาะผู้เฒ่า เฮ็ดให้ลาวส่ำนี้ลาวก็ดีใจแล้ว เก็บสตรอเบอรี่ป่าไปฝากแม่ย่า คนเฮาเฒ่ามาก็คือเด็กน้อยเด้อค่ะทุกคน คือเด็กน้อยเฮาก็ต้องดูแล เอาใจใส่กันไป ทุกคน พอได้เราได้กินหอมๆ แล้วก็ดีใจแล้ว เปรี้ยวนะ กินทุกมื้ออยู่แล้ว สตรอเบอรี่ป่าไปปลูกไว้ให้แฟนเปรี้ยว เก็บไว้ในตู้เย็นจูกินกับอาหารเช้าเนี่ยค่ะ ไปปลูกไว้เมื่อนะ ในกระถางนี่ไปก็ปลูกไว้ <laughs> ปีแรกจะบ่ค่อยโดค่ะ ถ้าเป็นปีที่สองที่สามเขาจะเริ่มใหญ่จะดกสวย พุ่นนะทุกคนเบิ่งเนี่ย เขาก็เปรี้ยวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเขาน่ะนะเขาก็เลยบ่ค่อยสวยนะคะ ตรงนี้ อันนี้เปรี้ยวเพิ่งปลูกปีแรกไงมันเลยบ่สวยในกระถาง ถ้าผ่านไปปีที่สองพุ่นละจังสิสวย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่านะคะ แต่ชอบเขาเพราะว่ากลิ่นเขาหอม สตรอเบอรี่อื่นก็ปลูกค่ะ แต่เขาบ่ค่อยดกนะคะ อ่อนซ้อนเด้ทุกคน ได้ละ เขาอยู่กับต้น อุ้ย ต้นหญ้าคัน <laughs> มันก็บ่ได้สวยหรูอีหยังดอกค่ะทุกคน อยู่นำป่าเนาะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะแม่ค่ะเปรียวเลี้ยงแบบธรรมชาติเปรียวบ่ได้เลี้ยงแบบ อีหยัง อยู่นำป่าหญ้าป่าหยัง หดสวนเจ้าของค่ะบ่ได้มีสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องหดน้ำเราแห้งหมดแล้วค่ะทุกคนเบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวค่ะอยู่ในบ้านพูนอันนี้ฟางเบลก็ได้มาจากน้องอันเด้อค่ะ เจ้าก็ต้องมาเก็บ เบิ่งอันนี้สตรอเบอรี่นี่บ่ขึ้นเลย เป็นหมัน <laughs> นี่แหละค่ะ เวลาฮ้อนก็ฮ้อนแฮงเปรี้ยวบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะแม่ค่ะ โอ้ยเบิ่งลูกนี้ใหญ่ค่ะสตรอเบอรี่ป่านะคะ ลูกนี้ใหญ่มาก <laughs> พุ่นน่ะก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวก็ได้เก็บอีก 2-3 เที่ยค่ะทุกคน นี่แหละเก็บเล็กๆน้อยๆไป อันนั้นก็มันฝรั่งกำลังใหญ่ บักถั่วเปรี้ยวกำลังติดดอกค่ะ ติดหมาก อันนี้ผัก กวางตุ้งบอกกำลังใหญ่เดี๋ยวเปรี้ยวต้องรดน้ำแล้วนี่ อันนี้ผักเคี้ยวก็เริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวเปรี้ยวจะมาตัดการตัดกิ่งเขาค่ะ โอ้ยทุกคนบอก ผักเปรี้ยวกำลังโป่งค่ะ มาเด้อขวัญเอ้ยไปสิรดน้ำเขา อันนั้นไปตัดกินเรื่อยเด้อน่ะ ต้นหอม หัวหอม ทุกคนเบิ่งแลดิสคอมเปียว มีแต่ใบงามคักงามแน่หัวออกไปนั่นอุ้ยหัวเขาบ่ออก หัวกำลังโป่ง แต่ว่าใบงามงามคักใบตอนแมลงลงหลายหลายทุกคนเป็นอย่างคือว่าลงหลายแท้ พันธุ์นี่นะแม่ค่ะแลดิสพันธุ์นี่บ่ค่อยโอเคเลยเป็นอย่างคือ ใบหลายคักแท้เดี๋ยวไปต้องมาตัดใบ นี่แหละค่ะทุกคนเปรี้ยวก็ เก็บผลไม้นะคะ จะเอาไปฝากย่าเดี๋ยวเปรี้ยวไปวางไว้ในบ้านก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งดอกไม้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้นี่เป็นดอกไม้อันเทศกาลเฉลิมฉลองมิดซอมมาเนาะ คนเขาก็เดินมาเมื่อเช้านะคะ เขาเดินมาตรงนี้แหละเขาจะมาตัดเอาดอกไม้เปรี้ยว เขาคงบ่กล้าตัดบัดนี้ เขาก็เลยไปดึงเอาตรงพู้น เปรี้ยวว่าสิบอกให้เขาไปตัดเอาโลด เปรี้ยวออกมาบ่ทันนะคะ สวยมากเลยนะคะ อีกหม่องหนึ่งเปรี้ยวปลูกไว้ค่ะทุกคน พุ้นละมื้ออื่นพุ้นละเปรี้ยวจะทำความสะอาดนะคะ บ่ได้มีเวลา ดอกไม้จะคล้ายๆกัน ดอกอันนี้ก็สวยนะคะ ทุกคนเห็นบ่ สวยงามมาก เปรี้ยวบ่ทันได้ตัดหญ้าออกนะคะ เพราะว่าเอาไว้ถ้าเบิ่ง <laughs> สวย นี่แหละค่ะ หน้าร้อน สวยงามเต็มไปหมด ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกหญ้านี่แข็งแรงทนทานมากเลยนะคะ ทุกคน เขาจะเกิดมาเองทุกปีนะคะ เขาเอิ้นว่าดอกเดซี่มั้งอันนี้ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ครึ่งค่ะทุกคน อากาศก็อยู่ที่ประมาณ 22 องศาค่ะ อยู่กลางแดด <laughs> เปรี้ยวก็อยู่ใต้ต้นซากุระนะแม่ค่ะ ปกติเราต้องไปบ้านย่าแล้วนะคะ ไปกินข้าว แต่เปรี้ยวให้แฟนไปก่อน เปรี้ยวจะไปตอนเย็นนะคะ เปรี้ยวก็ทำความสะอาดบ้านเพิ่งแล้วนะคะ ทุกคน เปรี้ยวจะให้ทุกคนเบิ่งดอกต้นซากุระเปรี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน พอดอกไม้มันออกไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ใบเขาก็เริ่มโป่ง เปรี้ยวก็ชอบมานั่งอยู่ใต้ต้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ตำส้มบักหุ่งอยู่ใต้ต้นเนี่ย ปูสาดตรงนี้นะคะ ทุกคน นอนเล่นอยู่มุมนี้แหละ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เทศกาลมิดซอมมาคนก็พากันไปเฉลิมฉลองกับครอบครัว แล้วก็ไปกินข้าวกินอาหารนะคะ ต้อนรับฤดูร้อนของเขานะแม่ค่ะทุกคน ปกติทุกปีฝนจะตกนะคะ วันนี้ แต่วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก แดดออกนะคะ ในรอบหลายปี คนเขาก็เลยพากันเริ่มออกจากบ้านแต่เช้า ตั้งแต่ เปรี้ยวเห็นตั้งแต่ 8 โมงทุกคนออกไป เปรี้ยวก็ยังอยู่บ้านอยู่เลย <laughs> เหนื่อยนะแม่ค่ะ เฮ็ดงานหมดวันตั้งแต่เมื่อวาน วันหยุดวันแรกเปรี้ยวก็อยากทำความสะอาดบ้าน ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลมิดซอมมา แล้วก็ทุกๆวันนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย